เอ๊ะเป็นเกมเอาคืนกันหรือเปล่าระหว่าง
ไม่มีไม่มี
น้ำเงินแดงเนี่ยค่ะ
ไม่มีครับ
มันมีการตั้งข้อสังเกตนะคะท่านนายกว่าเขาเคยย้ายออกไปแล้วก็ดำเนินการย้ายเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับล้างบางสีแดง
อืม อ๋อครับ
การย้ายครั้งนี้เป็นการคืนความเป็นธรรมเหรอครับท่าน
แต่ว่านายกยืนยันว่าการย้ายครั้งนี้เป็นคืนความเป็นธรรมใช่ไหมครับ
ครับครับใช่
ก็
ท่านปลัดเป็นคนย้าย ผมบรรจุเข้า นะครับตามคำ เขาเรียกอะไรคำสั่งที่ท่านปลัดทำเสนอขึ้นมา
แล้วก่อนทำคำสั่งมาปลัดได้ปรึกษาอะไรไหมครับ
ไม่ได้ปรึกษา
และนายกเห็นรายชื่อแล้วก็คือค่อนข้างที่จะเหมาะสมทั้งหมด
ก็ดูตาม ข้อกฎหมาย
ที่นายกบอกว่า
ผมย้ายปลัดได้คนเดียว
ที่นายก
ก็แสดงว่าก่อนหน้านี้ท่าน
ผมตั้งปลัดได้พูดผิดเดี๋ยวพูดผิดผมตั้งปลัดได้คนเดียว
อย่างนี้แสดงว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยเซ็นก็คือท่านปลัดเป็นคน เสนอเห็นชอบ
ไม่รู้ต้องไปถาม พรรคเพื่อไทย
อืม